อ่าวันนี้นะครับพี่อาร์มกับพี่เอมนะครับมาเที่ยวสวนสัตว์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ไก่ฟ้าพญาลอ
ใครจะรู้ว่าที่นี่มีสวนสัตว์นะครับ เป็นสัตว์
แม่สวนสัตว์อะไรอ่ะ
เห็นไหมอันนี้อะไรเอ่ยไก่ฟ้าพญาลอโอ้ สวยงามมาก
อะไรอ่ะ
สวยงามมากนะครับ
คุณน้องค่ะ
โอ้ สวยมากสวยมาก
พ่อ
อันนี้เห็นอะไรลูก
ก็ไฟ
ไก่
ไข่ ไข่
ไก่ฟ้าพญาลอผิวมันเรียบมากเลย อืม สวยงามมากนะครับไปเดินไปกับพี่เอ็มเนี่ย เดินไปแล้ว
พรุ่งนี้กลับไปสวนสัตว์เหมือนเดิมแหละ
อืมเดินออกกำลังกายไปด้วย นู่นมาเลย
พี่นุ้ยจะไปดูสิงโต
ไปเลยเดินไปเลย หนึ่งรอบพอดี
พ่อครับ
อันนี้เป็นซุ้ม
เออไปถึงแม่
อ่าไก่ป่านะครับ
แม่ แม่ ทางนู้นมีป่าด้วย
ไก่
รถขายขนม
มาเลยมาเลย
อืมดี
ลมเย็นสบายใช่ไหม
ใช่
โอ้ ตามพี่อาร์มเดินมา อันนี้เห็นอะไรเนี่ย
พ่อชวนใส่ขนมด้วย
ครับ เนี่ยไก่อะไรเนี่ยสวยมากเลยเนี่ย
เข้าไปดูแล้ว
ไก่อะไรเอ่ยดิ
มันคือไก่อะไร
มีไก่เยอะแยะ
อืม ไป ไปแล้วพี่เอมาตามพี่เอมา มาพี่เอมาเดินมาลูก
พ่อจ๋อครับ จะไปกับแม่ก่อน แม่ดูนี่ดูนี่ สวนสัตว์ก็ไม่ สวนอ่ะขนม
สวนสัตว์นะทุกคนวันนี้ ที่ร้อยเอ็ดนะคะ ทุกคนขนุนบักมี่
เนี่ย
งามบอ
หายากมากเลยที่เห็นเนี่ยสวยมากเลยหงอนมัน
งามไหมงามไหม
แม่
กัวหน้านะครับเนี่ยล่ะไปเลยแล้ว นี่ไงพี่เอมามีเอเดอยู่นี่ โอ้
มาเบิ้งมาเบิ้ง
นู่น
อุ้ยเหมือนของพี่อาร์มที่อัน ใส่ว่ะ
นั่นมี
เออเห็นอยู่แต่ว่าอยู่กล้อง
มีเอฟเอเลดอยู่
อยู่ในกล้องเขานี่ไหม โอ้
มีเอฟเอเลดอาลาดอยู่
เขาเอาไผ่ให้เนาะ
อืมโอ
เนี่ยเขาทำเป็นก้อไผ่ให้กอหนึ่ง
แม่
พี่เอ็มตัวนี้มันหางขาดเลยพี่เอ็ม
ครับ
กิ้งก่าขนองที่
เนี่ยก็ให้กิ้งก่านอนนี่เห็นไหมทุกคนเห็นตัวกิ้งก่าไหม
เห็ นะ
เอาตรงนี้ตรงนี้ นี่ทุกคนเห็น
อันนั้นมีอะไรพี่เอม
มันคือตัวกิ้งก่า
มีไหม ไม่มีอะไรเลย เขาบอกว่าตรงนี้มันมีจระเข้นะ มีไหม
ตรงนั้นอะไรจระเข้เหรอ
อู้จระเข้มาดูจระเข้
จระเข้จระเข้
อาปากเซเวอยู่ไหน
อะไรอะไรจระเข้เหรอ
เอาลูกไปแน่พี่
เนี่ยใช่ใช่นี่มาดูดู กำลังไปดูเสือนะครับ มาดูเสืออันนี้เป็นอะไรเนี่ยสุนัขจิ้งจอก
เห็นไหมพี่อาร์มสุนัขจิ้งจอกดูฟันเขาสิ ทุกคน
โอ้ มันอยู่ไกลนะครับมองอาจจะไม่เห็นนะครับ
เขาเขาทำกรงไว้สองชั้นนะเขาทำกรงไว้สองชั้น ไม่ให้คนเข้าไปใกล้ สัตว์นะอันนี้เป็นสุนัขจิ้งจอกเห็นไหมจ๊ะ กรงนี้จะเป็นสุนัขจิ้งจอก
เห็นไหม เห็นไหมโอ้เยี่ยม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 
อิน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พี่อาร์มชอบมาก
ไปแล้วพี่เอไปแล้ว
ชอบบ้าง
ก็ไปที่อื่นดีกว่า
อันนี้ล้างเหรอแค่กรงเดียว
เออ
ไปแล้วนะ
โอ้พี่เอมเสือโคร่งใหญ่เลย เขาชื่อออกแล้วพี่เอม เห็นไหมครับโอ้มันร้อนมากมันอาบน้ำแล้ว นะครับ สวยมากนะครับเสือโคร่งสวยมาก
เฮ้
เยี่ยมมาก สนุกไหม
สนุก
โอเค
เดี๋ยวไปดูต่อ
เป็นนก ไม่ใช่นกแก้วมาคอนะเป็นนกอะไรนะนกเงือกเหรอ
โอเค
อืม อันนี้กรงนี้มีสองสามตัวนะครับ ปากจะงอยเยอะๆโอ้ สมบูรณ์มากนะครับ มีแต่ตัวโตๆทั้งนั้นเลย
เข้าชมฟรีนะทุกคน
ไม่ต้องไปไกล
เออมีให้ดู
ร้อยเอ็ดมาดู
ดูแล้ว
เยอะแยะมากมายเขากำลังพัฒนา
ไอ้ตัวร้อนมาก
อ่าไปชมต่อไป ส่งเสียงยังไงเนี่ยโอ้ ตัวใหญ่เลยเท่ากับพี่อาร์มเลย
ทำไมตัวใหญ่แบบนี้
เออตัวใหญ่แบบนี้กินพี่อาร์มได้ทั้งตัวเลย
ตัวนี้ก็มีอีกด้วย
อืม
โอ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดูขามันดิ โอ้ ใหญ่มากมายเลย
ตัวใหญ่ที่เขามีด้วย
สนุกไหมพี่อาร์มพี่เอม
สนุก
โอ้
มีมีด้วย
โอ้ยอันนี้สีท้องคอมันเป็นสีอะไรเนี่ยคอมันเป็น
โอ้ยทำไมเป็นสีฟ้าล่ะ
สวยเลย
เห็นไหม
คนละสายพันธุ์หรือเปล่า
เพื่อนเอาอาหารมาให้ อ๋อเขากำลังกินอาหาร มักตะกบติ นี่อย่าง
นี่ไหน
แล้วปลูกอันเชอรี่แดงเงินอยู่เฮียนเฮาไว้นี่เนาะเนาะ
อืม
โอ้ตัวนี้ก็มีหีด้วย
เออ
อืม ทางนู้นร้อนไม่ได้ไปนะครับทางนู้นก็จะมีพวก กวางพวกเก้ง
มีใคร
โอ้วันนี้ เออพี่ๆเอาอาหารให้
ป้อนไหมคะ
เออ
ผลไม้
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
โอ้
โอ้มันสู้มันสู้มันสู้
เห็นไหม
เห็นไหมมันสู้มันสู้ โอ้ตัวใหญ่มากเลยเหมือนไอ้
ถ้าเราจะซื้อมาให้ได้
เที่ยวติดต่อที่ไหนครับ
ร้อยเอ็ดธวัชบุรี
อยู่ที่ธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาชมได้ที่นี่นะครับ ที่สถานที่ เพาะ แล้วก็ บำรุง สัตว์ป่านะครับ
ไก่ แจกแต่ไก่ ไก่ ว่านแดดเอาไปไป
อ่าเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ
แดดแล้ว ไก่ มากกว่าไก่
อ่าพี่อาร์มมา bye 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 bye
บ๊ายบาย
พบกันใหม่ครับ
พบกันใหม่ครับ